ที่ยวปฐมฤกษ์ทั้งจากดอนเมืองนะคะไปที่พัทยาแล้วก็มีไปหัวหินรวมทั้ง้สุวรรณภูมิพัทยาด้วย
โอ้ โอ คือนักท่องเที่ยวลงเครื่องมาปุ๊บขึ้นรถต่อไปเลยนะเออ
นี่ เรียกว่าเป็นการเดินทางแบบไร้รอยต่อนะพี่ดงโดยทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะนายสุรพงษ์ปิยโชตินะคะก็เป็นประธานในพิธีเปิดรถโดยสารเชื่อมต่อ
ครับผม
feeder เส้นทางท่าอากาศยานดอนเมืองพัทยาเป็นเที่ยวปฐมฤกษ์นะคะนี่ค่ะชั้น1นะบริเวณอาคารผู้บริหารผู้โดยสารนะคะทางท่าอากาศยานดอนเมืองบอกว่าการเชื่อมต่อเนี่ยจะเชื่อมไปยัง3จังหวัดนะคะเป็นการนำร่อง3เส้นทางนะคือเส้นทางท่าอากาศยานดอนเมืองพัทยานี่เส้นทางแรกเส้นทางที่2คือจากท่าอากาศยานดอนเมืองไปที่หัวหินและอีกหนึ่งเส้นทางคือท่าอากาศยานสุวรรณภูมิไปที่พัทยา
อื
อันนี้อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะคะ
ม ครับ
ด้วยระบบขนส่งสาธารณะระหว่างรถโดยสารกับท่าอากาศยานอย่างไร้รอยต่อ
เออ เออก็ดีนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมมีนักท่องเที่ยวที่แบบไปเจอแบบแท็กซี่ที่แบบว่าไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะบางทีไปเรียกเงินเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็ตัดปัญหาตรงนี้เลยคุณก็มาใช้บริการนี่เลยเออของทางบขสเนี่ยรับรองเลยนะฮะไม่มีเกินราคาราคาตามนี้ตามป้ายแน่นอนนะฮะ
ค่ะ นี่นะคะแต่ว่าแท็กซี่น่ารักน่ารักก็มีเยอะนะคะ
มีมีใช่
ซึ่งก็เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลในการกระตุ้นเศรษฐกิจการเดินทางท่องเที่ยวทั้งเมืองหลักเมืองรองแล้วก็เมืองน่าเที่ยวในไทยดูราคากันหน่อยนะอย่างดอนเมืองไปพัทยาชลบุรีค่าโดยสาร155
ครับ
บาทนี่แล้วมีถึง8เที่ยวนะคะไปกลับ
เออ ครับ
ก็สะดวกสบายมากขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าเลย 6:30 นนะคะรถก็จะเริ่มออกจากพัทยานะคะเวลา 7 โมงส่วนถ้าเป็นท่าอากาศยานดอนเมืองไปหัวหินนะคะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยค่าโดยสารอยู่ที่200 บาทอันนี้จะ4เที่ยวไปกลับนะ
อ๋อครับ
ถ้าสุวรรณภูมิพัทยาอยู่ที่122 บาทเพราะมันใกล้หน่อยไงสุวรรณภูมิใช่ไหมคะก็ให้บริการ8เที่ยวเช่นกันไปกลับนะคะบขส.ก็จัดจุดจำหน่ายตั๋วโดยสารนะคะอันนี้เผื่อว่าใครจะเดินทางพอดีอยู่ชั้น1อาคารผู้โดยสารนะคะทั้งสนามบินดอนเมืองและที่สุวรรณภูมิด้วยสอบถามรายละเอียดได้นะคะก็ไปจองตั๋วเนี่ย
อ๋อ ครับ โอ้ อืม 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 ครับ
ดูรายละเอียดกันเนี่ยเขาจะบอกเลยเวลาออกนะคะตั้งแต่ 6:30 นนะ
ม
ถ้าพัทียา 7 โมง
ทั้งวันแหละเนาะเช้าสายบ่ายเย็นนะมีตลอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านที่เป็นนักท่องเที่ยวก็ไปใช้บริการได้ไม่ใช่แต่ชาวต่างชาติเนาะ
ค่ะ
คนไทยก็ไปใช้บริการได้
ช่วงนี้พัทยาบางแสนมีงานพวกงานแสดงแบบงานว่าวนะคะก็พอดีเลยนะคะเผื่อว่าใครที่จะเดินทางนะก็สามารถไปใช้บริการ
ครับ อ๋อ ครับ